มี หก พระเอกซุปตาร์ของเมืองไทยประกอบไปด้วยป้องณวัฒน์บอยปกรณ์เวียร์ ศุกลวัฒน์โดมปกรณ์ลำ กันกันตถาวร และพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ซึ่งได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าเป็นอย่างดีขยายลายสินค้าจากเดิมเพื่อเพิ่มเติมความหลากหลายให้กับแบรนด์มากยิ่งขึ้น เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในช่วง Gen Y X Z ที่มีกำลังซื้อรักษาสุขภาพเพิ่มเติมหลังผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นต้นมา กรรมการบริหารบริษัท The Icon Group ยังบอกอีกนะครับว่าแผนการตลาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมขยายสร้างแบรนด์สินค้าเพิ่มเติมได้แก่ผลิตภัณฑ์โปรตีนเสริม และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะครับ ยังคงมีพรีเซนเตอร์เป็นซุปตาร์ระดับท็อปของเมืองไทย เพื่อเป็นช่องทางการตลาดให้กับบรรดาตัวแทนจำหน่ายครับ นอกเหนือจากกลยุทธ์ สาม ดี คือสินค้าดี ราคาดี และการตลาดดีแล้วนะครับ ยังใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการวางระบบ Dropship Fulfillment ตัวแทนไม่ต้องสต็อกสินค้าสามารถจัดจำหน่ายผ่านการสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง ถือเป็นระบบที่มีการสร้างยอดขายให้กับบริษัทเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
การขายของออนไลน์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราอีกต่อไปนะครับ และถ้าคุณอยากจะเป็นมืออาชีพในการขายของออนไลน์จริง ๆ แล้วและที่สำคัญครับ ไม่ต้องแพ็คของส่งเองซะด้วยครับ บริษัทเราครับมีการปูพรมในการทำสื่อการตลาดอย่างชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะครับ คุณจะเห็นได้ทั่วประเทศเลย และที่สำคัญครับสินค้าของเราทุกตัวได้รับมาตรฐานนะครับ ตั้งแต่ อย. จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และ ไอ เอส โอ ครับ และยังได้รับรางวัลการันตีอื่นๆ อีกมากมายครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเดียคอนกรุ๊ปได้ทั่วประเทศเลย หรือว่าคลิกที่ลิงก์ได้เลยครับ